นะครับวันนี้สวัสดีด้วยท่านผู้ชมครับ
69 Dance Station.
วันนี้เรามา ทำบล็อกไม้ครับ นี่ครับ ทำไมบล็อกไม้ถึงมี ดูครับทำไมบล็อกไม้ถึงมี7บล็อกดูครับ จริงบล็อกไม้จะมี6บล็อกใช่ไหมครับ มันเป็นบล็อกบอกตา มันไม่ใช่บล็อกไม้หรอก
69 Dance Station.
ครับ นี่ครับมันเป็นรูปครับรูปภาพ เชียบ วิธีสร้างก็ง่ายๆ ก็ต้องมี รูปภาพ ไม่มาก สามารถสร้างเป็นบ้านเลยก็ได้ครับ นี่ครับสั่งครับ กดชิปไปก็ได้ครับหรือจะใช้เป็นบล็อกนี้ก็ได้ครับเนี่ย ได้ครับได้หมด แต่ผมจะใช้เป็นป้ายดีกว่า
69 Dance Station.
อุ๊ยตรงนี้ก็ได้ครับ ห้ามเขียนนะ ผมแนะนำอย่าเขียน ก็คือต้องกดชิปครับ กดบินใช่ไหมแล้วก็กดชิป ปุ๊บเนี่ยประมาณนี้ได้ครับ ชิปแล้วก็กด spacebar สามารถทำเป็นที่แอบของก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่รูปครับ ต้องกดชิปใส่นะ ปุ๊บ มันจะเนียนมากนะ ดูว่า นี่ครับ แล้วก็
69 Dance
เคียบ ได้อย่างเงี้ยก็ สมมุติ เนี่ย มีบล็อกอะไรวะ ผมก็ไม่เล่นนานนะก็แอบของไว้อะ เนี่ย แบบนี้ก็ได้ ไม่สิมันต้อง เนียนๆหน่อย มันต้องเป็นบล็อกไอ้เนี่ย อยู่ไหนวะ ธงไว้ก็ได้ ธงก็เท่ดีเหมือนกัน ไม่เอา แล้วก็ใส่ของมาในกล่องนะ คุณจะใส่อย่างนี้ก็ได้
69 Dance Station.
แล้วก็ข้างบนก็ปิดเป็นเหล็กเหมือนเดิมครับ วิธีการปิดให้เรากดชิปครับ กดชิปรอแล้ว แล้วก็เห็นไหมมันจะคลิกไม่ได้ เนี่ยได้แล้วนี้ นะครับ ก็มันจะเหมือนแบบ เป็นอะไรอ่ะ เนี่ยจะตกแต่งก็ได้ครับ เดี๋ยวขอทำเซตก่อน นี่ครับ
69 Dance Station.
คุณจะตกแต่งเป็นแบบ เดี๋ยวมาดูกันตอนผมตกแต่งเสร็จกันนะ ไม่นานหรอก เราก็เปลี่ยนสีธงก็ได้ครับ สมมติชอบสีชมพูก็ นี่ครับอย่างนี้ก็ได้ ครับ เฮ้ย ให้กดชิปไว้นะ เฮ้ย ไม่ได้ ทำไมไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับ เคฟวางไว้อย่างนี้นะ ประดับไว้ครับ แบบเรา สมมติมีคนแอบเราเก็บของตรงนี้ครับ แหลกไหมครับโทษที แล้วก็เป็นทำเซต 10,000ป่ะ 10,000 ป่ะวะ 10,000หรือก็20,000นี่แหละ เนี่ย สมมติเราเป็น game mode ใช่ไหม game mode 0แล้วก็ เดินมา เอาหาชีวิตรอดนะเอาชีวิตรอด แล้วแบบเราเก็บของไว้ครับ เนี่ย เนี่ยพอเข้ามาเอ้า อุ้ย creeper ระเบิดนะครับ เนี่ยมันจะคล้ายๆไม้เลยครับ แต่ดูจากข้างนอกมันก็เป็นป้ายแหละ เนี่ยครับ เดี๋ยวทำเซต เอาง่ายๆก็ เนี่ยทำอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ มีนี้ วางนี่ไปเนี่ย กดชิป เนี่ย ไม้ครับ แต่มันพอดูข้างหลังก็เป็นรูป ก็บอกคนว่าเป็นไม้ใหม่ครับ ก็เนียนๆไปหน่อยเอาไม้สีนี้จะ ใกล้เคียงที่สุดครับดู เคลียร์แบบว่าไม่ใช่อย่างเงี้ย เป็นแบบประตูทางเข้าอ่ะ นะมันจะเนียนๆไม้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ผมไม่มีสกินนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย